แผ่นดินใคร เสธ.เบิร์ดยันชัดที่นี่ของไทยชนกัมพูชาต้องเตรียมย้ายออก สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับวันนี้เรามีเรื่องร้อนๆที่ชายแดนมาคุยกันครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ที่เป็นประเด็นอ่อนไหวระหว่างไทยกับกัมพูชา คือมีกลุ่มคนจากฝั่งกัมพูชาเขาเข้ามาในพื้นที่ติดแนวรั้วของเรา มีการปรับเปลี่ยนรั้วเลือดหนามไปเมื่อสองวันก่อน และเมื่อวานนี้ก็ยังกลับมาอีกครับ
ฟังดูตึงเครียดเลยนะคะ แล้วทางฝั่งไทยเรามีการตอบสนองยังไงบ้างคะ
ทางฝั่งไทยเราก็ไม่ยอมครับผู้ชม ผู้นำกลุ่มคนไทยรักชาติอย่างเจ๊เอ๋ฉายาออกซิเจนคนจนเนี่ยครับก็พาพี่น้องคนไทยไปรวมตัวกันที่ชายแดนบ้านหนองจานเพื่อทวงคืนพื้นแผ่นดินไทย มีการจับไมค์ประกาศเสียงดังเลยครับว่านี่คือผืนแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็ไม่ให้ ท่านเจ๊เอ๋ก็ย้ำเตือนไปว่าคนกัมพูชาเคยมาอาศัยแผ่นดินไทยเราตอนหนีภัยสงครามเขมรแดง เราเป็นผู้มีพระคุณแต่ตอนนี้กลับมาอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ของเราครับ
แสดงว่าคนไทยเราก็ไม่ยอมถอยใช่ไหมคะ แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
คือทุกคนไปรวมพลังกันครับมีการโบกธงชาติไทยปลุกใจร้องเพลงชาติร่วมกันด้วยแต่เรื่องน่าชื่นชมคือเหตุการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ได้มีความรุนแรงไม่ได้มีการปะทะกันครับ เจ้าหน้าที่ไทยเราก็ลงพื้นที่คอยดูแลความปลอดภัยแยกสองฝ่ายออกจากกันเพื่อป้องกันเหตุบานปลาย แต่ทางฝั่งคนไทยเองเขาก็นัดหมายกันว่าจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในวันนี้เพื่อยืนยันจุดยืนในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยของเราครับ
ทางฝั่งไทยเราก็ชัดเจนในจุดยืนนะคะ และทางฝั่งกัมพูชาล่ะคะ เขามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างคะ
ทางฝั่งกัมพูชาเองก็มีการรวมกลุ่มแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เหมือนกันครับ ที่น่าสนใจคือมีผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาทั้งนายเกียร์คิมยานรองนายกรัฐมนตรีและพระภูมิพระชื่อดังของกัมพูชาก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจชาวบ้านของเขาด้วยครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปันเตียเมนเจยก็เตรียมอาหารเย็นและน้ำดื่มไปเลี้ยงชาวบ้านที่มาชุมนุมด้วยก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการสนับสนุนให้ชาวกัมพูชาเขาเข้ามาเคลื่อนไหว ในพื้นที่ที่ไทยเราอ้างว่าเป็นของเราครับ
การที่ผู้ใหญ่ของเขาสนับสนุนแบบนี้ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ แล้วมีอะไรที่น่ากังวลอีกบ้างไหมคะ
มีครับคุณผู้ชมมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอจากกลุ่มชายฉกรรจ์ชาวกัมพูชา เขาที่ก็ไปรื้อรั้วลวดหนามในฝั่งที่ไม่มีทหารไทยอยู่แล้วก็โพสต์อ้างว่าทหารไทยวางรั้วลวดหนามยึดที่ดินกัมพูชาและพวกเขารื้อถอนออกหมดแล้ว นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการสร้างข้อมูลเท็จที่ค่อนข้างอันตรายครับ เช่นการอ้างว่าไทยปล่อยก๊าซพิษหรือใช้อาวุธเคมี ทั้งที่ไทยเราไม่เคยใช้เลย
ดูเหมือนว่าจะเป็นการบิดเบือนข้อมูลอย่างตั้งใจเลยนะคะ แล้วเรื่องรูปภาพที่ออกมาล่ะคะ เห็นว่ามีรูปแปลกๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผู้ชมเขาไม่ได้ใช้แค่ธงชาติกัมพูชา แต่มีรูปโดนัลด์ทรัมป์มาคู่กับธงชาติกัมพูชาด้วยครับ ที่สำคัญคือสื่อกัมพูชาบางรายก็มีการทำภาพ fake news แบบ เอ ไอ generated generated ออกมา เหมือนการ์ตูนนะครับ ให้เห็นว่าทางฝั่งกัมพูชามีเด็กเล็กๆอยู่ด้วย แต่ทหารไทยกลับใช้อาวุธ ซึ่งความเป็นจริงคือภาพเหตุการณ์จริงแสดงให้เห็นว่าทหารไทยเราไม่มีอาวุธอะไรเลยตอนนั้นครับ
เป็นการสร้างภาพเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองหรือเปล่าคะ แล้วตอนที่รองนายกกัมพูชาและผู้ว่าลงพื้นที่ มีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ตอนที่นายเกคิมยานรองนายกและผู้ว่านายอุมเรียเจยเห็นฟันเดียเมนเจย ลงพื้นที่พร้อมพระสงฆ์มีคุณป้าชาวกัมพูชาคนหนึ่งครับมายืนโวยวายด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างขึ้นเลยครับคุณป้าท่านนี้ฟ้องผู้ว่าว่า ทหารไทยรังแกชาวกัมพูชาที่ดินกำลังจะโดนยึดแล้วยังอ้างว่ามีทหารกัมพูชาสิบแปดนายโดนจับไปแล้วไม่มีใครช่วย ซึ่งผู้ว่าก็พยายามเข้าไปปลอบและเกลี่ยเกลี่ยให้ใจนินครับแต่คุณป้าก็ยังอารมณ์ไม่ลง
เป็นการสะท้อนความตึงเครียดในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วเรื่องที่ผู้ว่าสั่งหยุดไลฟ์นี่เกิดอะไรขึ้นคะ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตาครับคือมีสื่อกัมพูชาคนหนึ่งกำลังไลฟ์สดอยู่ แล้วพูดว่ากัมพูชาต้องการสันติภาพไม่มีอาวุธมาโดยอหิงสา แต่จู่ๆนายอุมเรียเจยผู้ว่าบันเซียเมนเจยก็เดินเข้าไปสั่งให้หยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้เลยนะครับสื่อคนนั้นก็หยุดทันทีเลย ซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า อาจจะคล้ายกับกรณีของสื่อกัมพูชาคนอื่นที่เคยถูกยึดใบอนุญาตเพราะพูดความจริงที่ไม่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ในสถานการณ์แบบนี้ครับ หันมาดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยกันบ้างครับทางกองทัพไทยเราก็ส่งผู้ใหญ่ลงพื้นที่เช่นกันครับพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารครับพร้อมด้วยพลตรีวันชนะสวัสดีหรือที่เรารู้จักกันในนามเสธ.เบิร์ดซึ่งเป็นรองโฆษกบัญชาการกองทัพไทยก็ลงพื้นที่บ้านหนองจันเช่นกันครับ
ทางทหารของเรายืนยันอะไรบ้างคะเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้
ท่านเสธ.เบิร์ดย้ำชัดเจนเลยครับว่าพื้นที่บ้านหนองจานที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นเขตแดนประเทศไทยอย่างแน่นอนท่านยังอธิบายอีกว่าที่นี่เคยเป็นศูนย์อพยพให้คนกัมพูชาหนีภัยสงครามเขมรแดงมาก่อน และหลักเขตแดนที่ไทยกับกัมพูชายอมรับร่วมกันคือหลักเขตที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด ซึ่งมีอยู่จริงตรงจุดนี้ครับแต่ประเด็นคือพื้นที่ระหว่างหลักเขตสองอันนี้เป็นที่อ้างสิทธิ์ไม่ตรงกัน แต่มีหมู่บ้านของคนกัมพูชาที่ล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยอย่างชัดเจนตามเอกสารที่กัมพูชาเซ็นยอมรับไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
แสดงว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ามีการลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยใช่ไหมคะ แล้วทางฝั่งเรามีข้อเรียกร้องอะไรบ้างคะ
เสธ.เบิร์ดฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องของกัมพูชาเลยครับว่าต้องจัดการทำแผนอพยพคนของตนออกมาให้หมดโดยเร็วที่สุด และต้องกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนอาจจะสาม สี่หรือหกเดือน ท่านบอกว่านี่คือการละเมิดอย่างชัดเจนและเน้นย้ำว่าหากไม่เป็นไปตามข้อตกลงไทยเราจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการผลักดันออกไป
นอกจากนี้ท่านก็ยังบอกด้วยว่า การที่เรายื่นหนังสือประท้วงไปนั้นเป็นสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้ว เพราะมันจะใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมายในอนาคตได้ครับ
เป็นการดำเนินการที่ชัดเจนและมีหลักฐานรองรับนะคะ แล้วท่านเสธ.เบิร์ตมีความเห็นต่อสถานการณ์นี้และต่อผู้นำกัมพูชายังไงบ้างคะ
เสธ.เบิร์ตเชื่อว่าความพยายามก่อกวนของกัมพูชามาจากการฝังข้อมูลเท็จๆปลอมๆให้กับคนกัมพูชาฟัง และท่านก็ฝังไปถึงฮุนเซนอดีตนายกของกัมพูชาได้ว่า ฮุนเซนไม่โง่แต่โกงที่พยายามจะเข้ามาครอบครองแผ่นดินของไทยเราครับ ท่านยังอธิบายว่าชาวกัมพูชาเองที่มาสร้างความวุ่นวายอาจจะถูกปลุกปั่นด้วยข้อมูลที่ไม่ถูกต้องบางคนทำโดยไม่รู้แต่บางคนก็ทำทั้งที่รู้ ซึ่งไม่ว่าจะกรณีไหนก็ผิดทั้งคู่ครับ
การที่ประชาชนได้รับข้อมูลคลาดเคลื่อนก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ แล้วตอนนี้ที่บ้านหนองจานบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาที่บ้านหนองจานแต่พี่น้องประชาชนทั้งคนในหมู่บ้านและจากต่างจังหวัดก็ยังคงทยอยเดินทางมาปักหลักที่จุดที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านไว้ครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการทวงคืนแผ่นดินไทยทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้ว เจ้าหน้าที่เราก็ดูแลอย่างเข้มงวดครับมีการวางรั้วลวดหนามและแผงเหล็กกั้นไว้ไม่ให้ประชาชนเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันความรุนแรงครับ
ประชาชนก็ยังคงรวมตัวกันอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจนะคะ แล้วมีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่มารวมตัวกันบ้างไหมคะ
มีครับทางทีมข่าวได้คุยกับนางรัตดาวันเจริญสุขจากปทุมธานี ท่านเดินทางมาพร้อมสามีชาวต่างชาติเพื่อมาให้กำลังใจทหารตำรวจของเราครับ ท่านฝากไปถึงชาวกัมพูชาว่า คนไทยเรามีน้ำใจช่วยเหลือจนมีที่พักอาศัยแต่สุดท้ายกลับทำตัวเป็นขโมยยึดพื้นที่ไป นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงภาพชาวกัมพูชาที่มีทั้งคนแก่เด็กและคนท้องออกมาสร้างภาพที่หน้าแนวรั้วลวดหนามว่าเป็นการแสดงละครทำเป็นว่าถูกรังแกทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายเริ่มก่อน และทหารกัมพูชาบางส่วนก็คอยหลบอยู่หลังกำแพงมนุษย์ของประชาชนครับ
เป็นการสร้างภาพเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองหรือเปล่าคะ แล้วตอนที่นายกกัมพูชาแล้วผู้ว่าลงพื้นที่มีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับผู้ชมมีชายชาวกัมพูชาบางคนพกคีมตัดเหล็กขนาดใหญ่มาด้วยครับกะว่าจะมาตัดลวดหนามเลยทีเดียวส่วนอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ ป้ากระเทียมที่เคยเป็นข่าวเรื่องนำกระเทียมมากันสารพิษนะครับคราวนี้ป้าแกมาเคลมว่าคนสุรินทร์คือคนกัมพูชาควรจะช่วยเหลือคนกัมพูชาด้วยกันไม่ควรจะไปเข้ากับพวกสยามซึ่งป้าแกก็เป็นคนดังมีสื่อกัมพูชามาขอสัมภาษณ์เยอะเลยครับนี่คือภาพรวมสถานการณ์ที่ชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วที่ยังคงต้องจับตากันต่อไปนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของอธิปไตยของชาติที่ทุกฝ่ายต่างก็พยายามยืนยันสิทธิ์ของตัวเองครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ละเอียดและรอบด้านในวันนี้ค่ะ
วันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปครับเราสองคนทันและมินสวัสดี